ต่อนะครับ มาดูที่ Goldman Sachs ครับมีการประมาณการออกมาอีกแล้วนะ หลังจากที่ออกมาไฮรอบที่แล้วนะ บอกว่า เฟดไม่มีขึ้นดอกเบี้ยชัวร์ๆย้ำว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ยเลยนะ แม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวนะ เฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยชัวร์ล่าสุดออกมาออกมากาวอีกทีนะ บอกว่า cut G เอ่อ จี ดี พี forecast ลงนะครับ Goldman Sachs เนี่ยลดการประมาณคาดการลงของ จี ดี พี forecast because of the straight small bank นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องแบงก์ล้มกันเต็มไปหมดเลยนะ งั้นก็เลยคิดว่า จี ดี พี น่าจะลงไปด้วยนะครับ เนื่องจาก performance ของแบงก์เล็กๆเนี่ยไม่ดีนะครับ และ key of ยู เอส economy นะครับเอ่อช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังหน่อยนะเพื่อนๆเอ่อถ้ามันมีปัญหาหนักๆเนี่ยอย่างเช่น Credit Suisse เนี่ยหลายคนถามผมว่ามีผลกระทบแค่ไหน คือเบื้องหลังเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเขาไปเชื่อมต่อกับใครบ้างนะครับ มันมีข่าวเยอะแยะไปหมดแหละว่า Credit Suisse เนี่ยเชื่อมต่อกับแบงก์ใหญ่ๆ หลายแบงก์ในยุโรปไม่ว่าจะเป็น Deutsche Bank หรือแบงก์ต่างๆ ถ้ามันร่วงแบบหนักๆ อย่างนั้นนะมันจะค่อนข้างอันตรายอยู่นะ จาก financial crisis มันจะกลายเป็น economic crisis นะฮะ อย่างนั้นนะมันก็จะค่อนข้างเหนื่อยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจนะว่าถ้าไอ้ไอ้ความลุกลามของไอ้ตัว Credit Suisse เนี่ยมันจะไปไกลแค่ไหนนะครับ แต่เดี๋ยวไปวิเคราะห์กันอีกทีว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยอย่างไรจากข่าวก็พอนะครับ งั้นอ่ะจบที่ Goldman Sachs ก่อนนะว่าประมาณการ จี ดี พี ลดลงเพียงเพราะว่า performance ของแบงก์เล็กๆเนี่ยมันค่อนข้างจะมีปัญหานะฮะ